สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ เรามาอยู่กันใน I'm on Observation Duty 3 ภารกิจของวันนี้เราจะไปกันที่ The Headquarter นะครับผม ซึ่งก็คือเขาเรียกว่าศูนย์บัญชาการนะครับ เปิดไปตรงนี้ผมเชื่อว่าตาแรกตาย เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังนะครับ โอเค กลับมาต่อกันอย่างที่เราคิดจากรอบที่แล้วนะครับว่าด้านนอกเนี่ยอาจจะส่งผลนะครับผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่ให้เรามาสตาร์ทข้างนอกหรอกครับ มันต้องการให้เราแบบต้องวิ่งมาข้างนอกด้วย เพียงแต่ว่ายังไม่รู้อยู่ดีนะครับผมว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับจำไว้นะครับว่าถังขยะมี 2 อันปิดฝาทั้งหมด ส่วนทางโน้นนะครับผมเดี๋ยวต้องไล่จากข้างนอกกันนะ ทางโน้นนะครับผมมีถังขยะอันนึงล้มอันนึงตั้ง และสุดทางมีถังขยะ 3 อันนะครับลักษณะนั้นปะตาแรกบอกตามตรงว่ายับ ไม่ต้องห่วงครับตายแน่นอนทำไมมันแหลกๆวะโอเคว่าก็ไปตามนั้นถ้าเกิดเข้ามานัดหมายจำไว้นะครับผมว่าภาพในห้องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นภาพเขียนสีน้ำมันซะส่วนใหญ่นะครับเป็นภาพสีน้ำมัน เมื่อกี้อะไรวะเดี๋ยวขออ่านก่อนนะครับไม่ใช่จอนี่คืออะไรอ่ะอ๋อเหมือนทีมอันนี้เป็นทีมในการช่วยแก้ปัญหา anomaly แหละครับทำให้ครอบครัวปลอดภัย แสดงว่าเราเคยเป็นคนทำงานในบริษัทนี้เหรอครับเรื่องของปรากฏการณ์ผีหลอกวิญญาณหลอนอะไรเอ้ยรอบที่แล้วไม่ใช่คนนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวทำการแก้ไปก่อนแล้วกันนะหรือว่าใช่วะ คือยังไงโอ้ แป๊บนะครับไม่มีระบบนั่งยอง เปิดทิ้งไว้ก่อน แล้วก็ชื่อห้องแต่ละห้องผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกันไหมอเล็กซานเดอร์เป็น MD มันเหมือนกับเป็นคลินิกหรือเป็นโรงพยาบาลขนาดย่อมนะครับมีช่องแอร์อยู่ข้างบนโน้นมีห้องส้วมมีตู้ยาที่ล้มอยู่มีทิชชู่2อันทิชชู่อยู่2อันผสมกันตลอดเวลาโอเคผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะยังไงส่วนอันนี้คืออเล็กซานเดอร์คนนี้ไม่มีป้ายห้องนะครับคงจะเป็นห้องจ่ายยาธรรมดา ถ้าเกิดเริ่มต้นขอให้เป็น object ก่อนนะครับผม แต่อันเนี้ยน่าจะผิดปกตินะครับผมเพราะมันไม่ควรจะมีเจ้าหนี้เราจะลองถ่ายไปก่อนแล้วกันนะครับว่าใช่หรือเปล่า หรือว่าจริงๆมันมีอยู่แล้วครับแค่รอบที่แล้วผมไม่ได้เข้ามาถ้าเกิดมันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ยแล้วเกิดรอบหน้าผมเลี้ยวมาแล้วมันดันไม่ได้เปลี่ยนอาหายไปใช่จะพูดว่าอะไรวะมันออกแบบมาให้จำยากด้วยครับ ถ้าจำได้มันก็คงจะไม่ใช่สิ่งที่มันต้องการนะครับ อันนี้คือภาค2บ้านแรก เราสามารถเปิดคอมพิวเตอร์ได้ไหมมีแฟ้มอยู่ใน ถังขยะซึ่งไม่น่าจะอยู่ตรงนี้มันควรจะมาอยู่ตรงจุดนี้หรือจุดนี้นะครับก็ตามแต่คือดูจากสิ่งที่มันน่าจะผิดปกติทำไมเกมมันแหลกๆวะ ดึงๆนะครับนิดนึงอะไรก็แล้วแต่ตรงมุมเหมือนจะมีภาพสักอย่างตกอยู่ด้วยภาพไมเคิลแจ็คสันเหรอว่าแต่ระบบในเกมนี่ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันยังไงกันแน่นะครับต้องพยายามเปิดแล้วก็ดูว่าอะไรที่มันอยู่ผิดที่ผิดทางนะครับ ส่วนห้องบรรยากาศมันวังเวงมากเลยนะมันจำไม่ได้สักอย่าง อ่ะอันนี้ละกันผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมเข้ามาในที่นี่ผมไม่เจอกระถางต้นไม้กระถางดอกไม้นะครับ มันผิดที่ผิดทาง แล้วหวังว่าบนเพดานจะไม่มีตัวสักอย่างอยู่นะห้องนี้คือห้องของอดัมเจสโฮม ต่อไปคือห้องนี้น่ากลัวสุดเลยครับห้องของทิโมธีเพราะผมรู้ว่าทิโมธีมันแค้นเรามากแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมาในรูปแบบไหน มีโหลสักอย่างอยู่ในนี้ยังไม่เจออะไรที่มันถูกต้องเลยครับ จ้า รู้ว่าเยอะเกินไปแล้วกูไม่เจอสักอย่างเลยมันไม่เจอความเชื่อมโยงเลยจริงๆอันนั้นไม่ได้ภาพนี้แบบภาพนี้จำได้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ภาพนี้ไม่ใช่ภาพนี้ไม่ใช่ภาพนี้ เกะโคตรเยอะเลยตาย ยาก แต่ไม่ได้เป็นไปไม่ได้ครับมาครับรอบนี้ก็ยังงงอยู่ดีนะครับผมว่าจะยังไง ที่ในด้านนอกก็ยังไม่เคยเจออะไรที่มันเพิ่มเติมกว่าที่ควรจะเป็นนะครับผมว่าปัญหาทั้งหมดอยู่ด้านในแหละอยู่ด้านในครับวิ่งหาครับผมว่าต้องจำเป็นโซนๆจำเป็นส่วนๆนะครับเราจะได้เข้าใจอย่างถึงแก่นแท้นะครับผมจะพยายามดูแต่ของด้านนอกแล้วกันนะตามเก๊ผมจะพยายามไม่เปิดนะครับเพราะว่าผมเปิดแล้วสติผมกระจุย ผมจำแต่อะไรที่มันง่ายๆก็พอที่สำคัญไอเด็กเนี้ยรอบที่แล้วผมไม่เห็นนี่หว่า มายังไงวะ ถ้าเกิดมันออกมาเดินนี่หลอนนะครับไอเด็กเนี่ยมันเหมือนกับหนังฆาตกรสักเรื่องหนึ่งเลย เอาใช่จริงด้วยเหรอโอ้ก็เอาเป็นว่าจำไว้นะครับผมว่าในตู้นี้ต้องเป็นหีบอียิปต์แล้วกันนะ โอเคของในตู้อะไรที่มันดูแปลกๆมันดูนั่นก็ทำการส่ง report เมื่อกี้อะไรหางตาไม่ใช่ใช่ไหม โอเคตามนั้นไป โอเค ข้างนอกหน้าต่าง ก็ไม่มีเว้ย ยากนะเนี่ยสมองฉันกำลัง shutdown ให้ตายเถอะนะฉันต้องพยายาม memory เข้าไปข้างในให้ได้ มันต้องผ่านไปให้ได้ เสียงเชี่ยอะไรวะ เสียงสักอย่างครับแถวๆนี้แหละ บางอย่างมันของตกครับ อะไรตกอ๋ออันนี้ของตกอ๋อ โอเคภาพตกโดนโต๊ะ โอเคถ้าอันนี้ไม่ยากครับถ้าอันนี้ไม่ยากแสดงว่าตามจากแหล่งเสียงไป ภาพ อันนี้ตกโอเคเป็นอันตามนั้นแล้วก็ทำการสูบคืนถูกต้องโอเคประมาณนี้แล็ปท็อป2เครื่องตัวนี้เหมือนมาเหมือนเดิมยา5กระปุกเหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมไม่มีอะไรหายไป ต่อไปตรงนี้ สารเลวเว้ยทำกูสะดุ้งเลยแล้วเกิดเข้าใกล้จะเป็นยังไงอยากเข้าใกล้จังเลยอยากสัมผัสอยากทัชอย่าไปมองหน้าตรงว่าจะเห็นจุ๊จูไหมอะ เฮ้ยเชยตกใจอยากจะเห็นเฉยๆว่าขามันจะบังไหมอ่ะมันอาจจะเห็นตุ้มน้อยๆก็ได้นะโอ้ย เชยขนคอลุกเลยยังดีไม่มีเสียงมาเงียบๆเดินตามหาต่อไปของตัวนี้เหมือนเดิม ของตรงนี้โอ้ย ก็พยายามอยู่ไม่ต้องย้ำก็ได้ แต่อันนี้เหมือนจะเจอปรากฏการณ์ใหม่ๆเยอะขึ้นนะครับ ตาผู้หญิงตาโตขึ้นป่ะ ผมรู้สึกว่าตาข้างซ้ายเขาโตขึ้นเสียงอะไรวะ เสียงอะไรดังแคกวะหลบก่อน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  หลอนจริงอะเนี่ย โอ้ยเชี่ยเอ้ย ได้เท่าไหร่อ่ะอันนี้น่าจะประมาณ5หรือ6นะครับ แต่เจอของแปลกแล้วผมเริ่มจำได้มากขึ้นนะครับจนกว่าจะชนะเอ้าดีไม่มีปัญหาเวลาเล่นมีทั้งวันอยู่แล้วโอเคให้อีกรอบนึงครับไม่เป็นไร ไหวอยู่นะ ไอ้ทีแรกตรงนี้มันเป็นแดงฟ้าเอ้ยขาวฟ้าสลับกันป่ะ ไม่แน่ใจนะครับ เอ๊ะ มันค่อมกันมันค่อมกันมันค่อมกันมันต้องเป็นอย่างนี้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 โอเคโอเคเจอแล้ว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 แล้วต่อไปก็ต้องกดให้2อันนี้มาสลับกัน และภาพมันเลนโคตรแคบเลยอ่ะมันจะรู้เรื่องไหมเนี่ยระหว่างนี้หาต่อไปด้านนอกเช็คที่รถอีกรอบนึงนะครับเผื่อรถเป็นสี โอเคของใหม่นะครับเพิ่งรู้สรุปว่าด้านนอกมีจริงๆนะครับ ด้านนอก สักอย่างจริงๆ เขียนว่าอะไรมองไม่เห็นน่ะ เว้ย โอ้โหระบบขับเคลื่อน4ล้อออกไปโน่นแล้วแก๊สแก๊สแก๊ส สรุปด้านนอกมีจริงๆด้านนอกมีจริงๆโอเค ระบบขับเคลื่อน4ล้อ เข้าใจได้นะครับด้านนอกก็ต้องวิ่งมาหาบ่อยๆด้วยไอ้นี่งอกไปอีกละจำได้ไอ้นี่โผล่มาตลอดไอ้ตัวนี้ถือว่าเจอเนี่ยตาแรกๆนะครับเลยไม่กลัวเท่าไหร่ครับ แต่ตัวขาเบียดนี่ เสียงอะไรวะ มีเสียงครับเดี๋ยวจัดการนี่ก่อน นายไม่เข้ามาใช่ไหม คดี เก้าอี้ที่แรกนายไม่มีเนี่ย โอเค หลอนหลอนหลอนได้หมดแล้วเชื่อหลอนได้หมดแล้วเนี่ย จากอะไรเนี่ยทีแรกไม่มีเก้าอี้ใช่ป่ะเหมือนที่แรกเก้าอี้ไม่มีนะ ทำไมห้องมันแคบลงเหมือนแคบลงแล้วก็กว้างขึ้นในเวลาเดียวกัน ไม่ใช่เหรอมีเหรอ ทิโมธี นายทำอะไรของนายบ้านหลังแรกนี่แบบโอ้โหเล่นแป๊บเดียวคือจำได้หมดอะบ้านหลังนี้คือจำไม่ได้จริงๆอะ ด้วยความกว้างกันละมั้งทั้งหมดเพราะว่ามันกว้าง ที่รถก็ต้องไปเช็ค รถยังอยู่ดี ถังขยะยังอยู่ดี กำแพงยังอยู่ดี บอกหน่อยสิว่าโอ้ย เชยโอ้ตัวอย่างใหญ่เมื่อกี้เดินผ่านเนาะไม่เห็นเลยอ่ะ อู้ก้นเบลเลอร์ แมงมุมแม่ไม้เหลืองอะครับ แมงสไลด์หายไปแล้วอู้ขนลุกเลยตัวใหญ่จัดเหมือนจะมาได้ลึกขึ้นนะครับ ตี 3:30แล้วครับ ตี 3:30แล้ว intruder ขอให้มาเยอะขึ้นนะครับ เสียงอะไรวะ อ๋อโอเค เมื่อกี้ได้ยินเสียงสักอย่างนะครับไม่ใช่เสียงภาพเปลี่ยนด้วย มันแววอย่างเงี้ยขึ้นมาครับจะว่าเป็นเสียงแมวเหรอใช่เหรอ มันต้องเป็นสักเสียงหนึ่งครับ เฮ้ยว่าละ ผีแมวแค่นี้ก็เล่นเมื่อกี้หน้าแมวอันนี้ผีแมว ว่าแล้วมันน่าจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยเสียงแล้วอ่ะเสียงเหมือนของมันวุบไปวุบมา อ๋อ ในภาพ ในโทรศัพท์ผีผู้หญิง อ๋อถ้าเกิดเดินผ่านผีจะมีเสียงอ๋อ เดินผ่านนี่ไงถ้าเดินผ่านผีจะมีเสียง อ๋อ เราต้องชนะได้อย่าง 100% ขาวใส สว่าง ไอ้ภาพพวกนี้มันอะไรวะเนี่ย เก็บได้ปะอ๋อเก็บได้เหรอ กด E เก็บภาพได้ เอ๊ะงั้นฉันเห็นหลายภาพเลยนะฉันเห็นภาพเยอะมากเลยอะตัวเอง อันที่สองเจออันนี้หนึ่งอ๋อหลังประตูก็ตัวดี โอ้โทรศัพท์ดังโทรศัพท์ดังโทรศัพท์ดังความลับใช่ไหม Secret Ending ใช่ไหม เจออยู่หัวหนึ่งว่ะแป๊บน่าจะรับสายเอาหัวหายไปก่อนเลยของใหม่ไม่เคยเจอกูเข้ามาแล้วมันกัดหู หายไปซะ หายไปซะถ้ายังไม่หยุดแล้วก็หูเธอมันน่าลิ้มลองเหลือเกินหายไป หายไปเร็ว อ่ะ จ๋าว่า ทิโมธีตายแล้ว นี่แหละคือความจริงทิโมธีนั้นมีมากกว่าหนึ่งนั่นไม่ใช่ความผิดของเรา อ่ะฮะมันเป็นความจริงมันเป็นความจริงเดียวกันกับ อ่ะฮะแต่ว่าคุณทำเสร็จสำเร็จแล้วตอนนี้ถึงเวลาต้องไปพักอะไรน่าเสร็จงานแล้วเหรอต้องกลับไปทำงาน มันพูดย้อนไปย้อนมานะครับคุณทำได้ดีมากถึงเวลาสำหรับวันหยุด อะไรนะเจอทั้งหมดแล้วเหรอถึงเวลาต้องไปว่ายน้ำ อ่าฮะ ตืดเป็นตืดหายไปแต่ว่าเธอไปแล้วแต่ว่าเขาไปแล้วอาบิเกลเป็นแม่ลอรีนเป็นแม่ทิโมธีเป็นพ่อมาร์กาเร็ตเป็นแม่อาบิเกลเป็นพ่อทิโมธีมีเยอะเกินไปพวกเขาทั้งหมดคือทิโมธีกูไม่เข้าใจมีทิโมธีมากกว่าหนึ่งคนใช่ไหมเพราะรู้สึกว่าเมื่อกี้เหมือนเท่าที่ไล่นับเครือญาติมานี่มาร์กาเร็ตอาบิเกลทิโมธีแต่เหมือนกับบอกว่าเราทำได้ดีมากทิโมธีนั้นยังไม่ตายนั่นคือความจริงเราทำได้ดีมากถึงเวลาไปพักแล้วควรจะไปว่ายน้ำคืออะไรอะไม่เข้าใจอะแล้วเมื่อกี้เล่นไปลึกมากด้วยแต่ไปเจอความลับสักอย่างหนึ่งต้องเล่นใหม่เลยเหรอด้านนอกเจออะไรแปลกๆไหม ไอ้นั่นอะไรวะน่ะ เก้าอี้โยกเยกเก้าอี้ยักษ์โคตรใหญ่เลยเราจะทำเกมวัดสเกลให้มันแม่นๆก่อนดีเก้าอี้ อยู่ใกล้ๆแล้วมีเสียงด้วยโอ้ย ไม่นะ เป็นเสียง SR ที่ฟังดูเซ็กซี่จริงๆน่าจะต้องพ่นแบบ WD-40 เข้าไป อ๋ออย่าบอกว่าที่แหลกนี่ก็โหลดเก้าอี้นะโอ้ยยังไม่หยุดแหลกยังไม่หยุดแหลกแสดงว่ามีอะไรมากกว่านั้นอีกอาจจะไม่รู้สึกอาจจะไม่รู้สึกมันไม่ได้แหลกแบบ ฉันเป็นเด็กที่หน้าแก่อะไรขนาดนี้คาวาอี้จริงๆหรือว่าแกคือต้นเหตุที่ทำให้ภาพดึง แต่ละคนอาจจะไม่รู้สึกแต่กูเกิดเป็นคุณเป็นคนจับเมาส์คุณจะเข้าใจ ว่าการหันทุกอย่างมันจะเหมือนโดนดึงนิดๆนะครับโอ้โหฉันอยากจะหยุดเวลานี้ที่ชีวิตมีเธอเข้ามาหา ทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าแสงสีแดงอันนี้นับเป็น anomaly ด้วยเหรอเดี๋ยวลองดูมันจะหายไหมปะ เอาแค่นี้ก็นับเหรออันนี้bullshit ไปปะเนี่ย แล้วโทรศัพท์ข้างนอกคืออะไรหรือว่าที่กดหมายเลขแสงสีแดง คืออะไรเล็กจัดเลย จำไม่ได้แล้วอะ แม่งเคลื่อนที่ให้กูเห็นอะมึงนะอ๋อมีคนกำลังกินด้วย นั่นแหละดีแล้วเขาบอกว่าผีมันได้แค่ซดลมไงเราซดน้ำเลย ให้มันรู้ว่าของจริงนะมันเป็นยังไง ให้ของใหม่นะครับไม่เคยได้ยินเสียงเดินมาก่อนเลย โอเคหลอนหลอนหลอน ตี 5:30แล้วต้องรีบทำสถิติทำเวลาแล้วจะได้รอดตาย ใช่ต้องรอดตายให้ได้ ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ว่าสิ่งที่ท่านฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะคนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร จะชนะแล้วคอนเสิร์ตกูจะจบแล้วโอ้ยจะ6 โมงเช้าแล้วโอ้ยจบสักทีโอ้ย เชื่อเล่น2 ชั่วโมง 10 นาที โอ้ย21 anomaly ร้องเป็นหมาเลย บ้านหลังแรกนี่โอ้โห27บอกชิวๆบ้านหลังนี้20แทบตายความลับเจอแล้วจบแล้วภาคนี้ไม่เล่นต่อแล้วโอ้โหผมไม่แน่ใจว่าเกมจะทำภาค4ไหมนะครับแต่ดูทรงเหมือนจะมีความลับว่าควรจะมีแต่ก็ยังไม่เห็นว่าจะพัฒนาต่อถ้าทำต่อคงจะดีแต่ก็แอบรู้สึกชอบตอนที่มันทำเป็นกล้องแบบ fix camera แบบกล้องวงจรปิดมากกว่านะครับแบบนี้มันดูคนละสไตล์แต่ก็ไม่ได้แย่นะการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่ดีนะครับแค่ต้องทำมันเหมาะสมนะครับก็คงจะไม่บ่นอะไรมากมายนะครับผมไม่แน่ใจว่านี่ผมเก็บครบนะครับผมเขาเรียกว่าฉากลับๆหรือว่าฉากผีหลอกครบหรือยังนะครับแอบรู้สึกว่ายังไม่ครบแต่จะเล่นซ้ำไหมคิดว่าไม่และนี่คือ I'm on Observation Duty 3 นะครับผมจบแล้วครับจบแล้วครับใช่แล้วครับผมขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆครับจนจบไปนะใครจบแล้วชอบกันอย่าลืมกดไลค์นะครับไม่ได้อยากบอกอยากคุยหรือว่าสิ่งตอนไหนที่ผมตกหล่นความลับหรือสิ่งที่ท่านรู้ไว้ก็ดีก็บอกได้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า บีบให้แรงจนสุดแรง ให้มือทั้งมือมันเริ่มสั่น ใครคนนั้นยิ้มให้ฉัน ถามว่าเจ็บมือใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ แต่เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง ให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ใช่ถูกต้องครับ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน